ก็ขอสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้บริษัทกิตติศักดิ์การก่อสร้างแอนด์ดีไซน์นะครับ จะพามารีวิวบ้านฟังก์ชัน
สามห้องนอนสองห้องน้ำค่ะ
หลังนี้ของเราก่อสร้างที่ไหนนะครับ หลังนี้
หลังนี้นะคะก่อสร้างที่บ้านยางเตี้ยอำเภอรัตนบุรีนะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ก็เดี๋ยวก่อนลืมแนะนำตัวเลย อันนี้เรามากับน้องปรางนะครับ แล้วก็พี่ร่อนนะครับ
ค่ะ
ก็ เราเป็นบริษัทสร้างบ้านโซนภาคอีสานนะครับ ก็พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหาบริษัทสร้างบ้าน ก็ลองติดตามผลงานเราดูนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ฟังก์ชันโรงรถกันก่อนเนาะครับเนาะ ก็เดี๋ยวให้พี่ลุงลุงศรีแพนกล้องโรงรถกว้างๆหน่อยนะครับ ตัวนี้โรงรถของเรานี่กว้างเท่าไหร่ครับน้องปางตัวนี้ น้องปางลืมแล้วโรงรถของเรานะครับ
ดูแล้ว
หลังนี้กว้างหกเมตรนะครับ จอดรถได้ที่สองคันนะครับ ความลึกของโรงรถนี่จะอยู่ที่ห้าเมตรนะครับ ก็ใหญ่มากๆเลย เดี๋ยว ลุงแพนก็ขึ้นข้างบนหน่อยครับ ตัวนี้ ตัววัสดุที่เราเลือกใช้ด้านบนนะครับ จะเป็น C Channel ของ เอส ซี จี ตราช้างนะครับ แล้วก็ ตีเป็นระแนงกันฝนสาดนะครับ ก็คือของ เอส ซี จี ตราช้างเหมือนกันนะครับ เป็นระแนง ประมาณหกตัวนะครับ ตัวนี้ ก็ฟังก์ชันโรงรถปูกระเบื้องทำฝ้าติดหลอดไฟให้ครบเลย ก็เป็นบ้านเป็นเป็นบ้านพร้อมเข้าอยู่รถใช้งานได้เลย
พื้นที่โรงรถค่อนข้างกว้างขวางมากเลยหลังนี้เนาะ
น้องปางไปดูรีวิวเสาโชว์ให้หน่อยครับ ตัวนี้เสาโชว์เราปูด้วยอะไรครับ
ค่ะ ตัวงานเสาโชว์โรงรถนะคะ ตัวนี้เราตกแต่งให้ลูกค้านะคะ ใช้เป็นหินทรายล้างนะคะ สี สีเทา สีเทาเนาะพี่รอดเนาะตัวนี้
ใช่ ใช่ใช่
ขนาดเสา ขนาดเสาหลังนี้ ยี่สิบเซนได้ไหม
สามสิบเซน
สามสิบก็เป็นเสาขนาดสามสิบเซนนะคะตัวนี้
อ่า
เราปูไว้ เราปู หินทรายล้างให้ ตั้งแต่พื้นจนถึงสุด หลังคาเลยนะคะ
ทีนี้เรามาดูเสาโชว์ตัวบ้านนะครับ ลุงแพนกล้องมาทางเสาโชว์ตัวบ้านหน่อยครับ เสาโชว์ตัวบ้านตัวนี้นะครับ ของลูกค้าจะ บุเป็นกระเบื้อง ปูผนังนะครับ ขนาด สี่สิบ สี่สิบ นะครับ จะเป็นโทนสีดำก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับ โดยปกติของเราจะมีแปะอะไรบ้างครับน้องปาง
มีหินทรายล้าง อ่า มีกระเบื้อง แล้วก็จะมีไม้ฝาเชื้อราค่ะ
ใช่ครับ ก็คือลูกค้าเลือกลายกระเบื้องเองได้นะครับ เลือกสีเองได้ของเราก็จะนำมาตกแต่งให้นะครับ ตัวนี้เราจะมีราคากลางให้ครับผม พี่ๆท่านไหนอยากมีคำถามอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอ่านให้ช่วงกลางๆเรามาตอบคำถามให้นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะรีวิวสินค้าที่ใช้ในตัวบ้านกันก่อนนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวเรามาเดินบริเวณหน้าบ้านกันเนาะ อันนี้จะเป็นมุกหน้าของลูกค้านะครับ ตัวบ้านของเรานะครับ หลังนี้จะเป็นบันไดฟังก์ชันบันไดสามขั้น ความสูงของตัวบ้านจะอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับแปดสิบเซนคือระดับตัวบ้านนะครับ ตัวนี้ หน้าบ้านถ้าลูกค้าไม่ทำเป็นตัวแท่นแท่นแบบนี้นะครับแท่นปูกระเบื้องนะครับของเราจะใช้เป็นอะไรครับน้องปางตัวนี้
อ่าลูกค้าใช้เป็นสแตนเลสก็สวยเหมือนกันค่ะตัวนี้เป็นสแตนเลส แล้วก็เป็น อ่าอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรที่เราไอ้ชั้นวาง
เป็นกระถางต้นไม้เป็นพักๆนี่แหละครับครับผม
กระถางต้นไม้อ่าเป็นขั้นเป็นขั้นไปแต่ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ทำเป็นขั้นเนาะ
แล้ว ใช่แล้ว
อ่าเป็นทำเป็นยาว
แล้วก็จะ ตัวขั้นบันไดนะครับเราก็จะทำเป็นจมูกบันไดกันลื่นให้นะครับ
ๆอ่า
ตัวที่แถมของเราจะเป็น ยู พี วี ซี เป็น พี วี ซี ตามสีกระเบื้องนะครับแต่นี้ลูกค้าเขาเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมก็เพิ่มตังค์นิดหน่อยนะครับผม ก็ใช้กันลื่นได้เหมือนกันทั้ง พี วี ซี และ ยู พี วี ซี เอ้ยทั้ง พี วี ซี นะครับ
แล้วก็อลูมิเนียม
ใช่แล้ว พอเข้ามาห้องโถงเราจะเจอเป็น
ระเบียงหน้าบ้านค่ะตัวนี้
อ่า
ขนาดความกว้างเท่าไหร่คะพี่รอนหลังนี้
ตัวนี้ เฉลียงตัวนี้กว้างสองเมตรนะครับแล้วก็ทำเป็นม้านั่งนะครับม้านั่งก็สามสิบเซนมีที่พิงหลังด้วยนะครับตัวนี้ ของลูกค้าถ้าลูกค้าไม่เอาเป็นม้านั่งของเราก็ใช้เป็น อะไรนะน้องปางตัวนี้
ถ้าไม่ใช้เป็นม้านั่ง
ก็เป็นราวสแตนเลสเนาะ
อ่าใช่ค่ะเราจะกั้นให้ตามแนวตัวบ้านเลย
ราวสแตนเลสนะครับของเราใช้เป็นเกรดสามศูนย์สี่นะครับก็ทนการเกิดสนิม นะครับเช็ดละ
ไม่เป็นสนิมค่ะสามศูนย์สี่ไม่ไม่เป็นสนิมเลย
เออไม่เป็นสนิมแต่ว่าอนาคตก็เช็ดถ้าเกิดมันเป็นก็สามารถเช็ดออกได้นะครับตัวนี้
อ่า <laughs> ไม่เป็นค่ะไม่เป็นค่ะ
<laughs> ครับก็ ประมาณ
ตัวงานหน้าบ้านลูกค้าตกแต่งไม่ค่อยเยอะนะคะหลังนี้ก็คือ
มีบัวปูนปั้น
อ่ามีบัวตัดคาดเอา
เส้นตรงนะครับลูกค้าเล่นสเต็ปสีด้วยเนาะก็คือ
ค่ะ ใช่สลับ
พื้นพื้นพื้นตัวบ้านใช้เป็นพื้นเทาแล้วก็มีตัด
อ่ามีคาดอ่ามีคาดมีมีคาดน้ำตาล
คิ้ว สีน้ำตาล
ก็จะเป็นสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วแต่ลูกค้าเลือกได้เลยหน้าบ้านตรงนี้แต่งเป็นหินทรายล้างก็ได้เป็นไม้ฝาเชื้อราก็ได้เหมือนกันนะคะตัวนี้แต่คือหลังนี้ลูกค้าชอบความแบบเรียบหรูนะคะไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะค่ะตัวนี้ ก็เดี๋ยวอุ๊ยประตูประตูบานกระทุ้งนี่ใหญ่เนาะ
หน้าต่างหน้าต่าง
เออแล้ว
หน้าต่างนะครับไม่ใช่ประตูตัวนี้ถ้าประตูนี้เข้าไม่ได้นะครับของเข้าไม่ได้
<laughs> มันใหญ่ไง มันใหญ่ไง <laughs> ขนาดเท่าไหร่แล้วที่ว่าทำไมมันใหญ่จังเลยล่ะ
อันเนี้ยดูด้วยสายตานี่น่าจะสอง
เป็นไซส์พิเศษไหม
สองเมตรนะครับความสูงสองเมตรความกว้างนี่จะหกสิบเซนนะครับถ้าเป็น size standard ของบริษัทนะครับจะเป็น ห้าสิบเซนคูณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับ อันนี้ลูกค้าปูตั้งแต่ไอตัวพื้นกระเบื้องขึ้นมาเลยนะครับตรงนี้ไม่ไม่มีก่ออิฐนะครับตรงนี้
ส่วนหน้าบ้านหลังนี้ลูกใช้ลูกค้าใช้เป็น
มาดูประตูหน้าบ้านกันครับตัวนี้เนาะ
ประตูไม้ค่ะเป็นแบบบานเลื่อนนะคะ ตัวหน้าบ้านนี่เราสามารถเลือกเป็นใช้เป็นไม้หรือเป็นอลูมิเนียมได้เหมือนกันค่ะ
ของเราตัวแถมของเราเป็นประตูอลูมิเนียมเนาะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นไม้จริงได้แต่ว่าลูกค้าต้องซื้อมาเองหรือว่าเลือกในบริษัทนะครับของเราก็มีขายแต่ว่ามันจะมีราคากลางให้ประตูหน้าบ้านของเราจะราคากลางเท่าไหร่ครับน้องปาง
ค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ใช่แล้ว
ก็ถ้าลูกค้าเลือกมาสองหมื่น สองหมื่นห้าลูกค้าก็จ่ายส่วนต่างเพิ่มไปค่ะตอนนี้
ได้ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยเนาะ ไป เข้ามาตัวบ้านจะเป็น
ห้องโถงโอ้
ทรงตัว L เนาะ
ห้องโถงค่อนข้าง
เดี๋ยว
ใหญ่มากนะคะหลังนี้โล่งโล่งกว้างเลยหลังนี้ นี่ค่ะ มุมนู้นก็จะมีมุม ห้องโถงเป็นรูปตัว L นะคะ
ฟังก์ชันการใช้งานจะครบมากๆนะครับตรงนี้ ผ้าม่านนี้ลูกค้าติดเองนะครับเจ้าของบ้าน เปิดอะไรแบบไหน อ๋อ
ถ้าเปิดผ้าม่านมาก็จะสวยอีกแบบนึงนะ มันก็เป็น ไม่ไม่ไม่ทึบนะคะ
อยากเปิดเสียงกล้อง ฟังก์ชันการใช้งานหลังนี้มีกี่ห้องนอนครับน้องปาง
หลังนี้นะคะ ขนาดสามห้องนอนนะคะสองห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวไปชมหลังไปชมห้องนอนกันก่อนถ้างั้น
เดี๋ยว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 
โอ้โอ้โอ้มีโคมไฟ
เดี๋ยวเรามาโชว์ฝ้าหลุมกันก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปเปิดไฟนะเดี๋ยวให้น้องปางอธิบายตัวฝ้าหลุมครับผม
ก็หลังนี้นะคะ งานฝ้านะคะ บริษัทเราแถมให้ลูกค้าสองหลุมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฝ้าซ่อนไฟนะคะ สลับปิดเปิดได้ ตัวโคมไฟตัวนี้ สลับสีเป็นโคมไฟ สีเดียวไหมพี่ต้นสองอ่าเปลี่ยนสีได้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าชอบโทนสว่างโทนสีอ่อนสีเข้มก็สามารถปรับได้เลยค่ะ มุมนี้ก็มุมนี้จะเป็น อ่าฝ้า แนวแนวตรงนะคะ แนวกลางบ้านเลย ฝ้าค่อนข้าง ฝ้าสามชั้น
ใช่เป็นสาม step
สาม step เนาะ
นะครับ ครับผม
ฝ้าแบบนี้ก็คือข้อดีคือมันไม่ทำความสะอาดง่ายนะคะตัวนี้ แล้วไฟระบบไฟระบบไฟตัวนี้ก็เปลี่ยนสีได้เหมือนกัน ทั้งขาวสีส้ม อ๋อมีโทนเข้มโทนอ่อนเหมือนกันนะคะ งานไฟ ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเข้าไปดูงาน ภายในงานห้องนอน ห้องนอนที่หนึ่ง เข้าไม่ได้
เอาไปห้องนอนห้องนอนครับลูกค้าลูกค้าน่าจะเอาของเข้าแล้วนะครับห้องนี้
<laughs> ลูกค้า ขออนุญาตนะคะ
ห้องนี้เข้าได้ไหมอ่ะ นี่ครับ
อ่าเดี๋ยวมาชมห้องนี้ดีกว่า
เดี๋ยวห้องนี้จะเป็นห้อง master นะครับมีห้องน้ำในตัวไปห้องนี้ละ
อ่าพอดีหลังนี้นะคะลูกค้าได้เอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามาในห้องแล้วนะคะบางห้องเราจะขออนุญาตไม่ไม่ได้เปิดให้ลูกค้าชมนะคะหลังอาจจะเปิดให้ให้ดูเป็นบางเป็นบางห้องเนาะพอดีค่ะภายในนะคะตอนนี้มีห้องน้ำในห้อง ห้องน้ำในห้องนอนเลยนะคะหลังนี้
เป็นห้องนอน
ห้องนี้
master
ค่ะเป็นห้องใหญ่ เข้ามาภายในจะมีห้องน้ำ แยกให้นะคะ พี่ม่อน
เดี๋ยวเราจะเข้ามาชมห้องน้ำกันนะครับในส่วนของห้องน้ำเนี่ยของเราจะเป็น สุขภัณฑ์เรียงหนึ่งนะครับก็คือจะมีอ่างล้างหน้าเคาน์เตอร์นะครับที่เราให้นะครับลูกค้าจะใช้เป็นเคาน์เตอร์หรืออ่างหรืออ่างแขวนลอยก็ได้นะครับแล้วก็จะมีตัวชักโครกนะครับ แล้วก็จะมีตัวฝักบัวที่เป็น rain shower นะครับลูกค้าก็สามารถเลือกซื้อมาเองหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทนะครับ เราก็จะมีราวตากผ้าให้ด้วย ในส่วนของผนังนะครับของเราจะปูตัวพื้น สุดฝ้าเพดานให้เลยนะครับก็คือเราจะปู สูงสุดชนฝ้านะครับทุกห้องเน้นทำความสะอาดง่ายนะครับ ในส่วนของรูระบายพื้นเนี่ยถ้าลูกค้าทำพื้นต่างระดับมีกั้นอาบเนี่ยเราก็จะมีช่องระบายพื้นสองช่องนะครับหลังนี้ก็จะไหลสะดวกหน่อยครับผม พี่ๆท่านไหนมีคำถามหรืออยากดูรีวิวส่วนไหนก็แจ้งได้นะครับไปเดี๋ยวเรา จะพามาดู สินค้าพวกกลุ่มงานประตูนะครับของเราห้องน้ำเราจะเป็นบานประตู พี วี ซี นะครับก็เป็นสไตล์ทรงโมเดิร์น เรียบๆนะครับไม่ได้มีลวดลายมากนะครับ ส่วนตัววงกบของเราจะใช้เป็นวงกบ ยู พี วี ซี ครับผม ตัวนี้ก็คือจะคุณสมบัติเนี่ยจะทนทนน้ำไม่บวมนะครับไม่บิดไม่งอ ปวกไม่กินนะครับตัวนี้ น้องปางครับปวกกินจะเป็นยังไงครับตัวนี้
ขออนุญาตนะคะพอดีลูกค้าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูห้องนี้ ห้องนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่หมดเดี๋ยว
หมดยังหมดยัง
ยัง
อ๋ออ่ะ
นะครับในส่วนของ
ขนาดห้องนี้เท่าไหร่ที่เราดูดูห้องค่อนข้างใหญ่
ห้องนี้จะค่อนข้างกว้างอยู่นะครับจะเป็นห้องนอนฟังก์ชันสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็จะมีที่วางตู้เสื้อผ้า
อืม
มุมนี้นะครับให้ลูกค้า ก็ฟังก์ชันก็ใช้งานครบๆเลยเดี๋ยวเรามาดูประตูของประตูห้องนอนกันนะครับประตูห้องนอนของเราก็จะเลือกเป็นใช้ประตูผิวเมลานีนนะครับเป็นประตูสำเร็จรูป ก็ ไม่ต้องลงสีมากนะครับก็คือใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ ก็สวยสดใส มาดูในส่วนของลูกบิดของเรานะครับ ลูกบิดของเราก็จะเป็นลูกบิดก้านโยกนะครับก็จะเป็นแกน ทองเหลืองนะครับเป็นระบบลูกปืนนะครับก็จะทนการใช้งานนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องอื่นๆกันนะครับเนาะน้องปาพาไปดูห้องน้ำรวมหน่อย
เดี๋ยวเข้ามาดูห้องน้ำรวมนะคะ ตัวห้องน้ำรวมนี่ลูกค้าตกแต่งเหมือนกับห้องน้ำส่วนตัวเลยตัวนี้ อ่าใช้สีโทนเดียวกันนะคะ ตัวตัวต่างจะอยู่ที่เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ตัวนี้เขาทำเป็นรูปหกเหลี่ยม
พอดีพื้นที่ใส่สี่เหลี่ยมแล้วมันเปิดตู้แล้วมันติดลูกค้า
อ๋อตอนนี้เราออกแบบให้ลูกค้าใหม่ใช่ไหมโอ้ดูดีสวยเลยตรงนี้
ใช่
ก็
เอาลุงเข้าไปข้างในหายข้างคร่าวๆให้ลูกค้าดูหน่อย
ค่ะวันนี้ลูกค้าเข้าอยู่แล้วนะคะลูกค้าก็อาจจะไม่ได้ถ่ายละเอียดมากนะคะ ค่ะ ก็ ภายในห้องน้ำก็ จะเน้นเป็นสีโทน เรียบๆนะคะเป็นสีขาวนะคะ ค่ะก็
อ่ะพี่พี่ ลุงสีออกเข้ามาดูห้องโถงกันอีกรอบหนึ่งครับจากมุมกล้องจากด้านในนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝั่งของห้องโถงของเราอีกรอบหนึ่งครับจะเป็นโถงทรงตัว L นะครับตัวนี้ ค่อนข้างกว้างมากๆเลย สีบ้านก็เย็นตานะครับตัวนี้จะเป็นสีโทนออกขาวเนียนนะครับจะเป็นสีแนว orchid white นะครับเป็นโทน orchid white เป็นออกสีขาวแต่ว่าไม่ใช่ขาวคอนบุรีนะครับขาวคอนบุรีจะเป็นตัวของงานฝ้านะครับงานฝ้าส่วนมากเราจะใช้เป็นขาวคอนบุรีนะครับตัวนี้ ส่วนผนังก็จะเป็นสีตามลูกค้าเลือกถ้าลูกค้าไม่เลือกเราก็ใช้เป็นสีขาวเนียนนะครับมันก็จะสว่าง
ตัวตัวสีผนังนี้พอเราทาสีนี้มันทำให้รับกันกับสีฝ้าเลยเนาะเพราะฝ้าค่อนข้างจะขาว
อืมแล้วก็ บ้านก็กว้างขึ้นด้วย
อืม
นะครับ หลังนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับอันนี้คือลูกค้า request ตู้สูงนะครับปกติตู้จะไม่ได้สูงขนาดนี้
จะอยู่ระดับสายตา
ระดับมือจับได้อ่าใช่ครับ
ระดับมือจับได้ แต่หลังนี้ก็ ลูกค้าทำสูงหน่อย อันนี้ทำสูงอันนี้ทำพอดีตัวเลย
ดูตัวนี้นะครับ หน้าต่างของเรานะครับของเราจะมีให้เลือกกี่สีครับน้องปางตัวนี้
อ่าหน้าต่างมีเนียมเรามีให้เลือกหกสีเอ้ยสี
หน้าต่างมีให้เลือกสองสีแต่ว่ากระจกเรามีให้เลือกสี่สีเป็นหกสีนะครับคือหน้าต่างของเราจะมีสีอลูมิเนียมสีดำเงาสีขาวเงานะครับผมส่วนกระจกของเราจะใช้ความหนาที่ห้ามิลนะครับแล้วก็จะมีสี่สีก็คือ
อืม
สีใสใสเขียวสีดำสีชานะครับ ค่าใช้จ่ายไม่มีเพิ่มเติมเลือกสีไหนก็ได้ครับผมเนาะ เดี๋ยวเราแพนตัวพื้นนิดนึงครับตัวพื้นลงลงแพนพื้นนิดนึงอ่าป้าครับมันจะมีของเราจะมีตกแต่งบัวกันเปื้อนให้ด้วยนะครับเนี่ยลูกค้า นี่ของเรานะครับตัวบัวกันเปื้อนของเราก็จะมีให้เลือกอ่าสี่สีเหมือนกันนะครับก็คือจะมี จะมีสี ไม้สักสีไม้แดงสีโอ๊กแล้วก็สีขาวนะครับสีที่นิยมใช้สุดจะเป็นสีไม้สักและสีไม้แดงนะครับของเรา หลังนี้ก็เป็นหลังสวยๆอีกหนึ่งหลังที่อยากมารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ
ไอห้องครัว
ในห้องครัว
เพราะว่าพอดีห้องนอนอีกสองห้องลูกค้าเข้าอยู่แล้วนะคะตอนนี้
มาดูในส่วนของครัวจะเป็นประตูกระจกสไลด์นะครับนี่ คือถ้าลูกค้าใช้เป็นประตูแบบใส่วงกบบานเปิดก็ได้อันนี้ลูกค้าใช้เป็นบานสไลด์ แล้วก็กระเบื้องนะครับของเราจะเป็นไซส์กระเบื้องหกสิบ หกสิบนะครับแต่ว่าลูกค้าปูครัวสีหนึ่งเป็นกระเบื้อง
ยาว
หยาบไม่ลื่นนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกระเบื้องเงานะครับ ซึ่งการใช้งานก็เหมาะกับห้องครัวมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไอเดียการทำเคาน์เตอร์ของหลังนี้กันนะครับ บ้านหลังนี้ที่เราแถมให้นะครับจะเป็นเคาน์เตอร์ความยาวฟรีที่สามเมตรนะครับมีตัวแถมก็คือเป็นเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานแล้วก็บานซิงค์เก็บของสองชุดนะครับชุดที่สามเนี่ยลูกค้าเจ้าของบ้านแกซื้อเพิ่มนะครับตัวนี้ก็ฟังก์ชันใช้งานครบๆนะครับมี มีปลั๊กใช้งานของกระติกน้ำร้อนหม้อหุงข้าวด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าอยากทำเตาแก๊สก็สามารถ สั่งเจาะรู แบบนี้ให้นะครับ นี่มีเจาะสายแก๊สแล้วก็ตั้งเตาแก๊สแบบลอยเตาแก๊สเรามีสองแบบก็คือแบบฝังกับแบบลอยแบบลอยเนี่ยก็คือเจาะแต่รูไว้แบบฝังเนี่ยลูกค้าต้องซื้อมาเราจะติดให้พร้อมเลยตอนทำเคาน์เตอร์นะครับ ในส่วนนี้ยังไม่เคยยังไม่มีใครถามราคาตัวบ้านมาเลยสอบถามกันได้นะครับอยากบอกเหลือเกินใช่ไหมครับ นี่จะเป็นประตูออก หลังบ้านนะครับ น้องปาอ่านคอมเมนต์ให้หน่อย
คอมเมนต์ลูกค้าส่วนมากจะเป็นสวยครับสวยค่ะ ก็น่าสิบเอ็ดโมงน่าจะเป็นช่วงลูกค้ายังไม่ได้พักเที่ยง
ครับ
น่าจะเป็นช่วงทำงานอยู่ อืม ก็เดี๋ยวมาดูรอบนอกรอก่อนทางนั้น
พี่ๆอยากดูส่วนไหนพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาวนดูอีกรอบนึง อ๋ออันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นสวิตช์ปลั๊กอยู่ของเราจะมีไฟอยู่ด้านนอกทางออกตัวบ้านให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีไฟห้อง ห้องครัวนะครับเป็นไฟดาวไลท์ ก็ใช้งานได้ครอบคลุมมากๆครับผม สวัสดีครับพี่ๆราคาหลังนี้นะครับ ตัวบ้าน ราคาหนึ่งล้าน อ่าหนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นนะครับแล้วก็มีลูกค้าต่อลงรถอีกสองแสนนะครับรวมเป็นหนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นบาท ลงรถจะสามสิบตารางเมตรนะครับความกว้างหกเมตรคูณห้าเมตรครับผม เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวบ้านลุงขยับไปทางเรื่อยๆดูกว้างๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายสินค้าที่บริษัทเลือกใช้ให้ลูกค้านะครับ ในส่วนของลุงเถอะลุงก็ลองสายยางครับ ในส่วนของหลังคานะครับของเราใช้หลังคาเป็นยี่ห้ออะไรครับน้องปาง
อ่าหลังคาตัวตัวนี้นะคะ เราใช้เป็นของ เอส ซี จี นะคะ ตาช้างนะคะ เป็นสี
เทาปีกนางนวล
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลองขยับลงมาก็คือเป็นไม้เชิงชายนะครับไม้เชิงชายเราก็ใช้ของ เอส ซี จี ตราช้างนะครับ ฝ้าภายนอกตัวนี้เขาเรียกว่าฝ้าตีมุมฉากนะครับทำที่เก้าสิบองศาฝ้าจะมีสองแบบนะครับคือตีเฉียงตามจันทันนะครับแล้วก็ตีตรงเก้าสิบองศานะครับ ฝ้าภายนอกเนี่ยบริษัทใช้เป็นฝ้าระบายอากาศของ เอส ซี จี ตราช้างนะครับและฝ้าภายในก็เป็นฝ้ายิปซัมตราช้างเหมือนกันนะครับผม
ลูกค้าสอบถามเข้ามาว่า อ่ากี่ตารางเมตรคะ
จำนวนตารางเมตรนะครับตัวบ้านนะครับ ความกว้างอยู่ที่
อ่าความกว้างอยู่ที่สิบหกเมตร
ความลึกอยู่ที่
สิบสองเมตรสิบสองเมตรกว่านะสิบสองเมตรยี่สิบห้าประมาณนี้ค่ะหลักพื้นที่ใช้สอยนะคะ
เนี่ย ใช่ครับความ ที่ใช้สอยก็ประมาณร้อยกว่าตารางเมตรเนาะประมาณนี้ก็คือลงรถอ่ะสามสิบตารางเมตร ตัวบ้านเนี่ยประมาณร้อยสิบกว่าตารางเมตรนะครับครับผม
ค่ะ ถ้าเราถ้าเราคิด มันก็
อ่าแต่ว่ามันมีพื้นที่เว้าที่ลูกค้าเป็นแบบช่วงเว้าที่ยังไม่ตัดช่วงเว้าออกก็ประมาณตีกลมๆที่ลงรถกว้างหกเมตร
ที่อ่า ที่ยังไม่ได้ตัดออกเนาะ
คูณห้าเมตรสามสิบตารางเมตรนะครับแล้วตัวบ้านก็ประมาณร้อยสิบกว่าตารางเมตรครับผม ค่อนข้างคุ้มครับ แล้วก็ในส่วนของปลั๊กไฟนะครับตัวนี้เป็นปลั๊กไฟของปั๊มน้ำนะครับของเราก็มีปลั๊กไฟใช้งานภายนอกให้ลูกค้าด้วยนะครับ ในส่วนนี้คือลูกค้าซื้อปั๊มน้ำถังน้ำมาให้นะครับเราก็ติดตั้งให้ลูกค้า เดี๋ยว
ไปทางนู้นทางนู้นมันมีการตกแต่งว่าทางนี้เราเราอยู่กันละ
อ่าทางนู้นเนาะ อ่า ตัวบ้านนะครับของเราจะแถมฟุตบาทให้ลูกค้า
รอบรอบบ้านนะคะหนึ่งเมตรนะคะตอนนี้
อ๋อนี่ถ้าลูกค้าไม่ตกแต่งด้วยไม้ฝาส่วนใหญ่ของเราจะตกแต่งเป็นไม้ฝาเชื้อรานะครับตรงผนังห้องน้ำตรงนี้ ก็ลูกค้าก็ปูกระเบื้องก็สวยไปอีกแบบนะครับตัดสีตัวบ้านได้ดีมากเลย
ฝั่งฝั่งนู้นฝั่งนั้นลูกค้าแต่งด้วย
นี่
ไม้ฝาเชื้อรา
ใช่ หลังนี้จะใช้ลูกเล่นครบครบเลยนะครับทั้ง
ทุกฟังก์ชันเลยทั้งหินทรายล้างทั้งกระเบื้องแล้วก็ไม้ฝา
อ่า อ่า ก็มา ใช่แล้วครับใช่แล้ว หลังนี้ลูกค้าเพิ่มไฟรอบตัวบ้านด้วยนะครับตัวนี้ เนี่ยเป็นไฟดาวไลท์เปิดข้างบ้านนะอันนี้อันนี้คือลูกค้าต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับเป็นเป็นไฟรอบบ้าน ด้านข้างนะครับ อาปางแบตหมดหรือเปล่าพอดีลูกค้าว่าเสียงไม่ชัด อ๋อ
แบบแบบ
ได้ยินชัดจังเนาะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมฝั่งหน้าหน้าหน้าบ้านของลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มารีวิวตัวบ้านเผื่อเป็นไอเดียในการสร้างบ้านของแต่ละหลังนะครับของลูกค้า ตอนนี้นะครับก็คือบริษัทของเรามีสำนักงานออฟฟิศ อยู่ทั้งหมด สิบสอง สาขานะครับสามารถก่อสร้างบ้านให้ลูกค้าได้เลย ทั่วภาคอีสานนะครับทั้ง ยี่สิบ จังหวัด แล้วก็เรามีสาขาใหม่ด้วยนะครับก็คืออยู่ปราจีนสระแก้วนะครับถ้าพี่ๆอยู่โซนนี้ก็
ใช่ค่ะ
ทักหากันได้นะครับ จะมีราคาพิเศษที่แพงกว่าราคาปกติไปนิดหน่อยนะครับในบางสาขาก็คือสาขานครพนมสาขาเลยสาขาปราจีน
ค่ะ สกล สกลนครด้วยไหมไม่เนาะยังอยู่ในงบ
ไม่ ครับผม
ปกติในปกติ
ก็บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านของพี่ประยุทธ์สวยสะอาดนะครับอยู่ที่บ้านยางเตี้ยอำเภอรัตนาจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ ขอขอบคุณ ลูกค้านะครับที่ไว้วางใจบริษัทของเราให้ดูแลการก่อสร้างบ้านให้จนแล้วเสร็จนะครับก็ขอให้ลูกค้าอยู่บ้านหลังใหม่มีความสุขมากๆนะครับ มีปัญหากับการใช้งานตัวบ้านนะครับของเรามีรับประกันฟรีเพิ่มเอ้ยมีรับประกันฟรีหนึ่งปีนะครับเป็นฟรีทั้งของทั้งแรงนะครับปีถัดไปก็จะมีการเก็บค่าแรงและค่าสินค้านะครับเราฟรีหนึ่งปีนะครับ ก็ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากสนใจอยากสร้างบ้านก็สามารถติดต่อ เราได้เลย
ในเพจค่ะ ทักมาในเพจได้เลยนะคะ
อ่าหรือว่าช่องทางในเฟซนะครับที่เราแชร์กันไปนะครับก็คือจะมีอ่าเฟซส่วนตัวนะครับของแต่ละคนในเพจนะคือทักหาได้เลยนะครับของเรามีสำนักงานให้บริการนะครับจังหวัดสุรินทร์ อุดร
อุบล
อ่า
ชัยภูมิอำนาจเจริญโคราชสารคาม
อำนาจ ใช่ ใช่ครับ แล้วก็มีสาขาใหม่ตอนนี้คือสาขานครพนม สาขาเลยแล้วก็สาขาปราจีนนะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำผู้ดูแลสาขาปราจีนกันนิดนึงนะครับมา
ค่ะ
โอเคอันนี้ก็จะเป็นลุงศรีนะครับ
สวัสดีครับผม อยู่สาขาปราจีนนะครับผมใครที่อยากสร้างบ้านแถวนครนายกปราจีนนะครับ ก็ติดต่อทางเพจได้นะครับผม
อืม
ขอบคุณครับ
ก็ของเราบริการเป็นกันเองนะครับ สามารถเปลี่ยนการเปลี่ยนแบบหรือตกแต่งระหว่างก่อสร้างได้นะครับของเรา ก็ฝากพี่ๆที่กำลังติดตามผลงานหรือว่ามองหาบริษัทสร้างบ้านนะครับ ของเราก็ฝากเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งซึ่งราคาของเราก็ ไม่ถือว่าแพงมากนะครับ ก็ราคาเข้าถึงได้ง่าย ก็บริษัทกิตติศักดิ์การก่อสร้างแอนด์ดีไซน์ขอขอบคุณพี่ๆที่อยู่ด้วยกันมาเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็วันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมีไลฟ์สดอีกหนึ่งหลังนะครับ ของเราช่วงนี้จะเร่งส่งงานให้ลูกค้า ทุกวันนะครับช่วงนี้งานขึ้นใหม่ก็เยอะงานส่งมอบลูกค้าก็มีให้ดูตลอดนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ